สวัสดีครับนะครับผมช่างหัดนะครับก็วันนี้นะครับก็ มารีวิวนะครับเป็นตัวอย่างออเดอร์นะครับของลูกค้านะครับที่ต้องการจะฝึกนะครับ ทดสอบนะครับการประกอบ power amp class AB นะครับเป็นโมดูล class AB นะครับ ข้างละ600 วัตต์บวก600 วัตต์นะครับ ต้องการที่จะเอาไปประกอบเองนะครับโดยนะครับ ลูกค้านะครับอยากจะให้ผมเนี่ยได้ ทำต้นแบบนะครับไว้ให้หนึ่งข้างนะครับส่วนที่เหลืออีกหนึ่งข้างเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ย ต้องการที่จะ ทดลองทำด้วยตัวเองนะครับก็คือทำเป็นตัวแบบหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่ง อยากเอาไปทำเองนะครับผมก็จัดให้นะครับก็ตามที่ลูกค้าขอเลยนะครับ ก็สิ่งต่างๆเนี่ยนะครับก็ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะที่ จะให้ผมทำสำเร็จเลยก็ได้หรือ จะให้ผมทำเป็นตัวอย่างข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ลูกค้าไปทำเองหรือลูกค้าจะไปทำเองหมดเลยก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าชุด เป็นยังไงแต่สิ่งสำคัญนะครับที่ผมอยากจะบอกลูกค้าก็คือว่า ให้ผมทำตัวอย่างไปหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งลูกค้าเอาไปทำเอง หรือจะเอาไปทำเองทั้งหมดเนี่ย ผมมีขั้นตอนการทำให้หมดนะ ผมจะมีคลิปนะครับ ผมจะมีคลิปมีตัวอย่างการทำตั้งแต่เริ่มต้น จน โมดูลเนี่ยมันพร้อมต่อไฟเลยนะครับแล้วก็ต่อไฟดังเลยขอแค่ลูกค้านะครับทำตามขั้นตอนที่ผมได้บอกไว้ในคลิป ลูกค้าสามารถ ทำสำเร็จเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวอย่าง นะครับก็ดูเลยนะครับอันนี้จะเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่ จัดให้กับลูกค้านะครับซึ่งอันนี้เป็นโมดูลเห็นไหมนะครับอันนี้เป็นโมดูลที่ผมทำสำเร็จรูปแล้วนะครับ ยึดซิงค์นะครับยึด TR ประกบ แผ่นไดนะครับโยงสายให้เรียบร้อยเลย นะฮะ ก็คือจะเป็นตามรูปนี้เลยอันนี้สามารถไปต่อไฟตามขั้วเลยบวกลบกาวนะครับ สายวอลลุ่มนะครับสายลำโพง ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยดังเลยนะครับแต่นะครับลูกค้ามาดูนะครับว่าถ้ายังไม่ได้ประกอบเป็นโมดูลแบบนี้นะครับ มันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่เราจะต้องเห็นนะฮะเห็นไหมว่ามันเป็นโมดูลแบบนี้นะฮะ เล็กๆสั้นๆแบบนี้นะครับ แต่ ก่อนที่มันจะประกอบเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ที่ ต้องเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะประกอบนะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูใกล้ๆนะครับ นะฮะมาให้ดูใกล้ๆ นะครับแล้วผมก็จะชี้แจงไปด้วยนะครับ โอเค นะครับสิ่งสำคัญเลยก็คืออันเนี้ย เรียกว่าซิงค์ระบายความร้อนนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ อันเนี้ยนะครับถ้าเราต้องการจะสั่งนะครับ เราเรียกว่าซิงค์นะครับ ซิงค์ระบายความร้อนนะฮะซิงค์ระบายความร้อนตรงนี้มันก็จะมีขนาดความยาวนะครับ ความกว้างแล้วแต่ขนาดที่เราจะทำเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งว่าเราวิธีการสั่งซิงค์ จะทำกี่วัตต์ขนาดไหนนะครับ จะเรียกยังไงนะครับแต่ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันคือซิงค์ระบายความร้อนมันทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ นะครับนี่คือเรียกว่าซิงค์ระบายความร้อนนะครับมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ซึ่งของผมเนี่ยนะครับ จะเจาะรูไว้ให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องไปตาบเกลียวเองนะครับ นะฮะ ลูกค้าไม่ต้องไปตาบเกลียวเองผมเจาะรูไว้ให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมรูนี่คือตาบเกลียวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่ใส่ตามช่องตามร่องที่ผมอธิบายไว้ในคลิป ก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะ อันนี้คือซิงค์ระบายความร้อน อันนี้ตัวดำๆสามขานี้ เรียกว่า TR นะครับเรียกว่าตัว TR ตัว TR เนี่ยมันจะมี2เบอร์นะครับ มันจะมี2เบอร์ มันจะมีเบอร์ 5200 กับ 1943 นะครับมันจะมี2เบอร์ก็คือ 5200 กับ 1943 ซึ่งแต่ละเบอร์เนี่ยก็จะทำงานฝั่งบวกกับฝั่งลบเดี๋ยวรายละเอียดลึกๆนะครับก็ค่อยว่ากันมันก็จะมีหลายเกรดมากแต่ที่ผมทำให้เนี่ยและจัดให้ลูกค้าจะเป็นเกรดแท้ Original Japan เลย นะฮะซึ่งเป็นเกรดที่ นะฮะ ยอดนิยมนะครับแล้วก็เป็นเกรดที่เสียงดีมากนะครับเพราะแต่ละเกรดเสียงจะไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วต่อมานะครับ ก็จะมีแผ่นเขียวๆตรงนี้นะครับแผ่นเขียวๆตรงนี้นี่ เขาเรียกว่าแผ่นขนาน TR ครับ เนี่ยเอาไว้ยึดขนาน TR แล้วก็จะยึดพวกตัว R นะครับพวกตัว R แบบนี้นะครับส่วนตัว R เนี่ย มันก็จะมีแบบนี้นะครับตัวนี้เรียกว่า RB ครับเป็น R ใส่ขา B ของไทเตอร์มันก็จะมีร่องใส่อยู่ในแผ่นขนานวิธีทำนะครับผมได้ลงมาแล้วเดี๋ยวนะครับถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยผมจะนะฮะส่งคลิปให้ ตัวนี้จะค่า10โอห์มนะฮะ RB เนี่ยนะครับเราซื้อมั่วๆทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับอย่างตัวที่ผมให้เนี่ยนะครับ สารเคลือบตัวนี้มันจะหนานะครับเป็นยี่ห้อรอยัลโอห์มนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อที่ได้คุณภาพนะฮะ แล้วทนความร้อน นะฮะเวลามันไปยึดกับ นะครับ ซึ่งพอเวลาเรายึดกับแผ่นขนานแล้วเนี่ย IR ตัวนี้มันจะไปทับกับรอยบัดกรีนะครับ ถ้าเรานะครับ หาอะไรหรือใส่อะไรที่มันไม่ได้ นะฮะคุณภาพนะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้ตัว R ตัวนี้ มันไปชนกับลายปริ้นได้นะครับ ชนกับลายปริ้นได้นะครับ แล้วก็ R ตัวนี้จะเรียกว่า R กระเบื้องนะครับ R ตัวนี้นะครับ เรียกว่า R กระเบื้อง นะฮะ R กระเบื้องตัวนี้ก็จะเป็น R ขา E ของ ทรานซิสเตอร์ในโมดูลนะครับ ก็ วิธีการใส่นะครับ ผมก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง R ตัวนี้นะครับ นะฮะเป็น R ทนความร้อนนะครับนะคุณภาพสูงนะครับ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกันแต่ละเกรดนะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นของ Royal Ohm เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Royal Ohm เนี่ยจะให้ค่าที่ตรง แล้วก็การคลาดเคลื่อนของค่าเนี่ยจะน้อย และทนความร้อนสูงนะครับ เวลาที่ สัญญาณนะฮะสัญญาณไฟฟ้าจากลำโพงเนี่ยมันผ่าน R ตัวนี้แล้วเพื่อออกไปที่ลำโพงเนี่ยมันจะได้นำไฟฟ้าที่ดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคือแผ่นไมก้านะครับ อันนี้เรียกว่าแผ่นไมก้านะครับ แผ่นไมก้าเนี่ยก็จะเป็นแผ่นใสๆแบบนี้นะครับ นะฮะ มันก็จะมีแบบหนาแบบบางนะครับนะฮะแบบบางมันก็จะทะลุง่ายนะครับ หักง่ายแตกง่ายแบบหนาเนี่ยมันก็จะแข็งแรงนะครับ วิธีการใส่นะครับ ผมก็มีคลิปให้นะฮะ ซิลิโคนนะครับ ก็ซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ ก็เห็นไหมครับ มันจะเป็นขาวๆอยู่ข้างในนะครับขาวๆอยู่ข้างในนะฮะก็ใส่มาเพื่อ นะฮะช่วยให้ TR ระบายความร้อนได้ดีขึ้นเมื่อสัมผัสกับไมก้าแล้วก็ซิงค์นะครับ ที่สำคัญเลยบอร์ดไดนะครับ บอร์ดไดตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Yama 4D นะครับ ก็เป็นบอร์ดไดคุณภาพสูงนะครับ ให้เสียงที่ดีใสสะอาดกลางแหลมชัดนะฮะใส เบสนุ่มหนึบนะครับ บอร์ดไดนี่สำคัญมากเป็นหัวใจเลย ถ้าบอร์ดไดไม่ดีนะครับ เสียงก็จะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็จะมีพวกน็อตนะครับน็อตต่างๆนะครับ แหวนรองนะครับ เพื่อเราเนี่ยจะได้ยึด TR ขัน TR ด้านในนะครับ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมมีให้ในคลิปสำหรับลูกค้าที่อยากฝึกประกอบนะฮะใครที่สั่งอะไรกับผมไปนะครับ ต้องการที่จะประกอบเองนะครับ ผมก็จะมีให้หมดนะฮะทุกอย่างนะครับทั้งการประกอบขั้นตอนคำแนะนำจนถึงการสำเร็จนะครับสำเร็จเลย ใครที่สนใจยังไงนะครับ ใครที่สนใจยังไงก็สามารถติดต่อผมตามช่องทางนี้ได้เลยนะฮะก็จะมีไลน์นะครับตามนี้แล้วก็เบอร์โทรติดต่อผมตามนี้ได้เลยนะฮะผมช่างหัดก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือมือเก่านะฮะที่อยากจะประกอบและเข้าใจในขั้นตอนการประกอบ power amp จริงๆนะครับ ผมก็สามารถเทรนให้ได้ช่วยให้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ guideline นะครับ วิธี ขั้นตอนการประกอบ นะฮะโมดูลเบื้องต้นนะครับ ใครที่สนใจหรือต้องการยังไงก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลย ผมช่างหัสยินดีคำแนะนำคลิปนี้นะครับ ผมก็รีวิวนะฮะอธิบายแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ